สวัสดีครับเพื่อนๆและทุกๆท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่บริเวณอุทยานแห่งชาติ Klong Lan นะครับ จังหวัดกำแพงเพชรนะครับ ซึ่งเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะไปดูน้ำตก Klong Lan นะครับ เดี๋ยวจะ พาไปเดินดูว่าหน้าตาของน้ำตก Klong Lan เป็นแบบไหนอย่างไรนะครับ มีความสวยสดงดงามแค่ไหนอย่างไรนะครับ
นี่มีลานกางเต็นท์ด้วย
อืม ที่ทางไปน้ำตกนะครับท่านผู้ชม จะมีถนนเข้ามาทางซอก เขา ระหว่างทางก็จะมีจุดกางเต็นท์มีบ้านพักนะครับ ซึ่งเข้าใจว่าจะต้องมาจอง ก่อน ตรงนี้น่าจะถึงแล้วมั้งจุดที่ว่าเป็นอะไร น้ำตกนะครับเป็นลานจอดรถคันแรกเลย ตรงนี้ก็มีบริการเช่าเสื่อมีขายของกิน ตรงนี้นะครับทางเดินเลาะเข้าไป ดูน้ำตกครับท่านผู้ชม นี่เลยนะสถานการณ์น้ำสีเขียวปลอดภัย แล้วก็มีชื่อเจ้าหน้าที่นะครับ ตรงนี้เป็นทางเดินนะครับปูด้วย ไม้ นี่นะครับเป็นจุดนั่งพักชมวิวนะครับ ดื่มด่ำกับบรรยากาศ มีศาล นะครับ อันนี้นะครับธรรมชาติสร้างสรรค์เป็นเถาวัลย์ นะครับเป็นห่วงเลย โอ้มาถึงแล้วครับน้ำตกสวยงามจริงๆโหตกมาจากหน้าผา หน้าผาสูงเลยนะครับสูงเลย ดูฮะ โอ้แม่เจ้า อันนี้ครับ โอ้โหงดงามจริงๆ เป็นธรรมชาติที่งดงามจริงๆฮะสวยมากเลย ดูนะตรงนี้ ตรงนี้เหมือนกับ เป็นอุโมงค์แสงส่องลงมานะครับเป็นอุโมงค์แล้วก็มีน้ำตกนะครับ แล้วก็ นู่นนะมีแอ่ง แอ่งเล่นน้ำตรงนั้นนะฮะ สุดยอด สวยจริงๆท่านผู้ชม อันนี้ให้ดูข้างๆนิดหนึ่ง โอเคครับวันนี้นะครับท่านผู้ชมก็ อันนี้นะครับเพื่อนๆก็เป็นภาพบรรยากาศของน้ำตก คลองลานนะครับจังหวัดกำแพงเพชร สวยจริงๆนะครับสวย สวยมากนะครับ สวยไม่มีที่ติ